สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆโรงเรียนเลยนะคะวันนี้เป็นวัน เป็นวัน อ่าเป็นวันศุกร์เราก็เรียนอย่างมี และ เยี่ยมมากเลยแล้วมีกิจกรรมตั้งไว้ในใจหรือยังเอ่ยว่าวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้เป็นวัน เราจะไปทำอะไรดีเอ่ย ใกล้สอบแล้วจะไปไหนก็แล้วแต่ต้องระวังรักษา สุขภาพด้วยเอ๋แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยอย่าทำเยี่ยมมากเลยทำอะไรนะคะ แล้วเริ่มอ่านบ้างหรือยัง ยอดเยี่ยมเลยตอนนี้เป็นไงคะเจอคุณครูแล้วเมื่อสักครู่นี้เป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยเรียนเรื่องอะไรคะวันนี้ วิทยาศาสตร์เมื่อกี้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย โครงสร้างของพืชเรื่องอะไรเอ่ยสีเขียวเขียว คะ ผลออกผลไม่ใช่สีเขียวแล้วมีหลายสีใช่ไหมคะเอาละค่ะเด็กๆบอกว่าวันนี้เรามาสนุกกับวรรณกรรมด้วยการละเล่นของเด็กไทยนั่นก็คือแม่งู อ้าวปลายทางพร้อมหรือยังเอ่ย อ้าว อะไรเอ่ยสัตว์อะไรเอ่ยชอบทักทายคน อ๋อชอบห้ามคนนั่นเองพร้อมแล้วเตรียมค่ะจับเอวกันไว้ นักเรียนปลายทางพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว อ้าวทำไมพ่องูสองคนละลูก สิทธิพงษ์เสียสละหน่อยสิลูก
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมาแม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมา หุงข้าวกี่หม้อปิ้งปลากี่ตัวแบ่งบ้างได้ไหม ไม่ได้ ระวังให้ดี ระวังให้ดีกินหัวกินหางกินกลางตลอด
ช้าๆค่ะ อะไรนะ
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมา แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมาหุงข้าวกี่หม้อปิ้งปลากี่ตัวแบ่งบ้างได้ไหม ไม่ได้ ระวังให้ดี ระวังให้ดีกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
อุ้ยเด็กๆบอกขอสองรอบได้ไหมไม่เหนื่อยเหรอคะ โอ้โหไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเหรอคะ คุณครูยังรู้สึกว่าเหนื่อยเลย อ่าตามใจนิดนึงเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วเราก็มีความสุขนั่นเอง อ้าวดูสิคะว่ากลุ่มไหนจะเต้นได้สวยที่สุด ยกขาสูงสิลูก
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมา แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมาหุงข้าวกี่หม้อปิ้งปลากี่ตัวแบ่งบ้างได้ไหม ไม่ได้ ระวังให้ดี ระวังให้ดีกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
อ่าตบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ อ้าวกรรมการตัดสินมาแล้วว่าวันนี้กลุ่มที่เต้นสวยที่สุดคือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นักเรียน ทั้งหมดเลยต้นทางและปลายทางตบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ เอาละค่ะมาดูวันนี้สิคะสนุกกับวรรณกรรมวรรณกรรมคืออะไรนะ ใช่แล้ววรรณกรรมก็คืองานเขียนทุกประเภทเลยเอาละค่ะวันนี้เด็กๆบอกอ่านหนังสือแล้วเด็กๆชอบ หนังสืออะไรมากที่สุด ขอโทษ หนังสืออะไรคะ ไม่เอาแล้วให้ตอบว่านิทานอย่างเดียวคุณครูไม่ คุณครูอยากให้เด็กๆบอกชื่อเรื่องที่ชอบเลยชอบอ่านหนังสือเรื่องอะไร โอ้โหแปลว่าเด็กๆนั้นรักภาษาไทยแน่เลยเพราะว่าอ่านใบโบกใบบัว อ่าอะไรอีกเรื่องอะไรอีก กุ๊กกุ๊กไก่ แม่งูเอ๋ย ฝนตกเอเรื่องราวของฝนเป็นอย่างไรนะ อ๋อบอกว่าฝนนั้นตกลงมาแต่ตอนนี้ ภาคไหนที่ไม่ต้องการฝนแล้ว ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมคะไม่ต้องการฝนแล้วแต่บ้านเราเป็นอย่างไร อ๋อบ้านเรานั้นโชคดีมากเลยใช่ไหมคะ อ๋อเพราะว่ายังไม่มีฝนมากถึงขนาดนั้นเอาละค่ะเรามาพบกับการเรียนรู้ของเราเลยอ้าวสองตาดูพร้อมกัน เยี่ยมมาก ซ่อนๆหาหาปิดตาให้มิดเปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญา เยี่ยมมากเลย ให้พร้อมกันสิคะวัน